วิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรประจำวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม 2565 คู่ที่ 1ครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตาครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรพบกับสภาเพชรสิงห์สมัยในพิกัด 106 ปอนด์คู่นี้เพชรนำชัยเคยชนะคะแนนมาครับเพชรนำชัยครับเป็นมวยขวาจากจังหวัดขอนแก่นปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรที่จังหวัดขอนแก่นเพชรนำชัยครับเป็นมวยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเป็นมวยประเภทน้ำอึดน้ำทนดีครับประเภทปั๊มรัดฟัดตีเหนียวหนึบเหมือนกันครับ ทางด้านเพชรนำชัย ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเพชรนำชัยก็มีแพ้คะแนนนั่นแก้วนาคาอบจนครพนม ชนะคะแนนนั่นสภาเพชรสิงห์สมัย ล่าสุดครับ แพ้น็อกยกที่4นั่นเป็กปตททองทวีมาล่าสุด ส่วนคู่ชกครับสภาเพชรสิงห์สมัย สภาเพชรสิงห์สมัยครับเป็นมวยขวาจากจังหวัดปัตตานี สภาเพชรครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าประเภทปั้มรัดฟัดตีประเภทล็อกรัดมัดตี วงในถือว่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับมีหมัดมีศอกมาเสริมครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนนั่นเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรแพ้คะแนนทางด้านเพชรป่าศักดิ์สโสพิษ ล่าสุดครับชนะคะแนนด้านอุดรน้อยออุดรมาล่าสุดคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรพบกับสภาเพชรสิงห์สมัยในพิกัด106ปอนด์เพชรนำชัยครับเป็นมวยเพศมวยเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเป็นมวยเพศมวยเหนียวหนึบครับอาวุธนี่ถือว่าหนักแรงส่วนสภาเพชรสิงห์สมัยครับเป็นมวยเข่าเพศปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วในส่วนตัวยังชอบพี่นั่นเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับดูว่าฟอร์มการชกและก็ในเรื่องของสภาพร่างกายนี่ดูว่าในช่วงหลังเพชรนำชัยจะดีกว่าครับวันนี้ครับเพชรนำชัยครับจะสามารถย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งไฟครับชื่นชอบไปที่เพชรนำชัยเกียรติพันธมิตร คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างแมมมอสลูกเจ้าพ่อกุมภกันพบกับเพชรพันลิตรห้างทองมรดาในพิกัด116ปอนด์คู่นี้เคยชกกันครับทางด้านแมมมอสลูกเจ้าพ่อกุมภกันเคยชนะคะแนนมาครับ แมมมอสลูกเจ้าพ่อกุมภกันหรือว่าแมมมอสสสละชีพครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าจากจังหวัดสระบุรีปัจจุบันครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสสละชีพแมมมอสครับก็เป็นมวยเพศมวยสูงยาวมวยเข่าล็อกลัดมัดตีครับแข็งแกร่งแข็งแรงเหนียวแน่นเหนียวหนึบเหมือนกันครับหัวจิตหัวใจเกิน 100% ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังครับก็มีแพ้คะแนนนั่นจากชัยสอดำเนินชนะน็อกยกที่2นั่นฤทธิ์พยัคฆ์เสือก้าวมวยไทย ล่าสุดครับชนะคะแนนคู่ชกมาวันนี้ครับชนะคะแนนนั่นเพชรพันลิตรห้างทองมรดามาล่าสุดครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ครับเพชรพันลิตรห้างทองมรดาหรือว่าพลชัยสิงห์มาวิน สำหรับเพชรพันลิตรครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือจากจังหวัดสงขลาปัจจุบันครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายใหญ่ค่ายมวยสิงห์มาวิน สำหรับเพชรพันลิตรครับหรือว่าพลชัยสิงห์มาวินก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเพศมวยฝีมือเตะขวาต่อยขวามีลูกถีบแล้วก็มีลูกป้อมรัดฟัดตีล็อกรัดมัดตีครับมีลูกเข่าก็ถือว่าได้ไปเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนี่นะครับก็จะได้ฝึกในเรื่องของการล็อกรัดมัดตีแล้วก็ในเรื่องของลูกเข่าเยอะพอสมควรครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกยกที่3ด้านเพชรน้ำคำ พันลักษณ์รัตนบุรี แพ้คะแนนทางด้านแมมมอสสอสละชีพ ล่าสุดครับชนะคะแนนทางด้าน BM Fairtag มาล่าสุด สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างแมมมอสลูกเจ้าพ่อกุมภกันพบกับเพชรพันลิตรห้างทองมนดาแมมมอสลูกเจ้าพ่อกุมภกันครับก็เป็นมวยเพศมวยเข่าล็อกรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงส่วนเพชรพันลิตรครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือเตะขวาต่อยขวามีลูกถีบมีลูกเก็บกันบังอาวุธมีลูกออกลูกโต้ครับคอยกินเหลี่ยมกินทรงครับสำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วในส่วนตัวครับออกไปที่ด้านเพชรพันลิตรห้างทองเมดานะครับวันนี้ดูว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินสภาพร่างกายสภาพหน้าเสือนี่ดีขึ้นเยอะเลยครับสำหรับเพชรพันลิตร วันนี้ครับจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับชื่นชอบไปที่เพชรพันลิตรห้างทองเมดา คู่ที่3ครับเป็นมวยรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างราชเดชทีเอ็นมวยไทยพบกับมหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชรในพิกัด117ปอนด์ ราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือจากจังหวัดอุตรดิตถ์ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทย ราชเดชครับเป็นมวยซ้ายประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นมวยซ้ายฝีมือคล่องแคล่วครับเตะซ้ายต่อยซ้ายสภาพร่างกายนี่ดูว่าค่อนข้างดีครับหลักเหลี่ยมฝีมือมวยสมองมวยนี่นะครับก็ถือว่าดีครับมีลูกถีบที่อันตรายแต่ว่าเป็นมวยที่ไม่ชอบหมัดไม่ชอบศอกนะครับเวลาที่โดนหมัดโดนศอกนี่นะครับกันหมัดกันศอกไม่ค่อยเก่งครับมีออกอาการครับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนด้านชูทรัพย์สอสละชีพแพ้คะแนนทางด้านลักเอราวัณล่าสุดครับมาแพ้คะแนนด้านชูทรัพย์สอสละชีพมาล่าสุด ส่วนคู่ชกวันนี้ครับมหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชรมหาสมุทรครับเป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องครับเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นจากจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแปะมินบุรี มหาสมุทรครับเป็นมวยสูงยาวเป็นมวยที่เดินหน้าได้ถอยหลังเป็นครับมีลูกเตะขวาต่อยขวาวงในก็มีลูกปั้มรัดฟัดตีครับมีลูกถีบลูกศอกที่ถือว่าเป็นจุดขายของเจ้าตัวครับแต่ว่าในเรื่องของหัวจิตหัวใจนี่ดูว่าขึ้นอยู่กับแต่ละไฟนะครับบางไฟนี่ตั้งใจชกก็ถือว่าชกดีแต่บางไฟนี่ไม่เอานี่ก็คือ ไม่ตั้งใจชกเลยก็มีเหมือนกันครับสลับทางด้านมหาสมุทรฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังครับก็มีชนะคะแนนด้านจอร์จคาราบาวแพ้น้องยกที่4ด้านปังตอพอหลักบุญ แพ้น้องยกที่2ด้านยอดศิลาช5พยัคฆ์สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างราชเดชทีเอ็นมวยไทยพบกับมหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชร ราชเดชครับเป็นมวยฝีมือเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหลักเหลี่ยมสมองมวยดูว่าดีกว่าครับมีลูกถีบที่อันตรายครับสำหรับทางด้านราชเดชมหาสมุทรครับเป็นมวยครบเครื่องเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นมีลูกเตะขวาต่อยขวา มีลูกวงในครับมีลูกปล้ำรัดฟัดตีมีลูกศอกที่อันตรายแต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจนี่ดูว่าในช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดีแล้วก็หัวจิตหัวใจดูว่าเวลาโดนนี่พร้อมนอนตลอดครับสำหรับมหาสมุทร คู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วในส่วนตัวชื่นชอบไปที่ด้านราชเดช TN มวยไทยครับชื่นชอบไปที่ในเรื่องของสภาพร่างกายดูว่าราชเดชนี่สภาพร่างกายจะดีกว่าครับลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายวันนี้ดูว่าจะสามารถ เอาชนะทางด้านมหาสมุทรไปได้ครับชื่นชอบไปที่ด้านราชเดช TN มวยไทย คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างคัมแบ็ก TK ยุทธนาพบกับดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ในพิกัด126 ปอนด์คัมแบ็ก TK ยุทธนาครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือจากจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย TK ยุทธนา คัมแบ็ก TK ยุทธนาครับเป็นมวยซ้ายเพศมวยซ้ายฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายมีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับมีลูกหมัดที่ต่อยหมัดได้ค่อนข้างคมมีลูกศอกที่อันตรายครับแต่ว่าในเรื่องของฟอร์มการชกหลังๆนี่ดูว่า เป็นการชกที่กล้าๆกลัวๆนะครับทำให้ฟอร์มการชกนี่นะครับมีแพ้มีชนะบ้างครับสำหรับคัมแบ็ก ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของคัมแบ็กครับก็มีชนะน็อกยกที่4นั่นปานเทพ BK เขาใหญ่ แพ้คะแนนด้านโฟกัสแอดสันป่าตอง ล่าสุดครับแพ้คะแนนด้านคมเพชรโชติบางแสน ส่วนคู่ชกวันนี้ครับดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ดีเซลน้อยครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าจากจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ สำหรับดีเซลน้อยครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าครับมีลูกฝีมือมาบวกมาเสริมครับทางด้านดีเซลน้อยก็มีลูกเตะขวาต่อยขวามีลูกชิงหลักชิงเหลี่ยมครับอาศัยจังหวะ2จังหวะ3ถ้าหากเสียเปรียบครับก็มีลูกวงในครับมีลูกปล้ำรัดฟัดตีคอยออกคอยโต้ครับแต่ว่าดูว่าในเรื่องของสภาพร่างกายในช่วงหลังนี่ดูว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังครับก็มีแพ้คะแนนด้านมีโชคบางกอกอะไรยนต์ชนะน็อกยกที่3นั่นบินมอรัตนบัณฑิต ล่าสุดครับแพ้คะแนนด้านโฟกัสแอสสันป่าตองมาล่าสุด สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างคัมแบ็ก TK ยุทธนาพบกับดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์คัมแบ็ก TK ยุทธนาครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายมีลูกถีบที่ถือว่าค่อนข้างถีบได้ค่อนข้างดีครับมีลูกหมัดที่ค่อนข้างคมและมีลูกศอกที่ฟันได้ถือว่าแม่นยำเลยครับ ส่วนคู่ชกครับดีเซลน้อยครับก็เป็นมวยเพศมวยเข่าบวกฝีมือดีเซลน้อยครับก็มีลูกเตะขวาต่อยขวามีลูกอาศัยจังหวะ2จังหวะ3มีลูกวงในครับปล้ำรัดฟัดตีถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับในฟอร์มหลังๆครับแต่ว่าดูว่าในเรื่องของสภาพร่างกายนี่เวลาที่จะเร่งนี่ดูว่ายังเร่งไม่ได้สุดๆนะครับสำหรับทางด้านดีเซลน้อย สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วในส่วนตัวยังชอบเพียงด้านคัมแบ็ก TK ยุทธนานะครับดูว่าในเรื่องของวงนอกเนี่ยดูว่าคัมแบ็กนะครับจะได้เปรียบนะครับแล้วก็ในเรื่องของส่วนสูงดูว่าวันนี้ทางด้านคัมแบ็กก็ได้เปรียบครับวันนี้ครับจะอาศัยจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายและเบียดแซงเอาชนะทางด้านดีเซลน้อยไปแบบสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจครับชื่นชอบไปที่ทางด้านคัมแบ็ก TK ยุทธนา